กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดรวมอนิเมะเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะฮะทั้ง iOS และ Android iOS มาก่อนนะ Android ตามหลังนะฮะพร้อมโค้ดแจก Exclusive ในคลิปนะครับผมก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไปดูได้ที่ www.topup.com นะตามนี้เลยครับ Line แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้ นะก็ Black Clover ครับตู้ใหม่มาแล้วนะแอสตาร่างมืดใครที่จะเติมมาร้านเราได้เลยนะครับผมว่าต้องใช้ตัวพิเศษต้องเติมเพชรเยอะนะแล้วก็ใช้ตัวพิเศษ เปิดด้วยนะครับผมก็เติมได้ทุกแพ็คเลยนะครับผมแล้วก็ Wuthering Waves Senselo นะฮะ แล้วก็ Sword of Cavalier นะก็น่าจะเปิด ให้เติมด้วยนะเร็วๆนี้นะฮะ แล้วก็ Ragnarok Rebirth ทุกเวอร์ชันนะ FF มีValorant Free Fire PUBG RV มีโปรโมชั่นทุกวันนะคาบาวมีเยอะแยะมากมายไปดูได้ที่เพจของเราแล้วนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง World Top Up ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมครับผม มาดูนะครับ ผมนี่อยากเล่นเวอร์ชันนี้มากเลย มันดันเข้า iOS ก่อนไง เนี่ย <laughs> ผมก็งงว่าทำไมมันเข้า iOS ก่อนวะ ปกติมันต้องใช่ไหม Android ก่อนนะก็ไม่นานนะ พอ มันทดสอบปุ๊บ iOS เปิดเมื่อวานวันนี้ Android เปิดตามเลยครับผม ก็มาเล่นกันได้เลยเดี๋ยวโค้ดก็เดี๋ยวหาที่ใส่โค้ดแล้วก็ จัดไปนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดระบบกันว่ามันน่าเล่นขนาดไหนนะ สู้เกมอนิเมะหลักของเราได้หรือเปล่านะ แต่นี่มีตัวผู้ชายด้วยนะ ผู้ชายผู้หญิง ตัวละครเยอะอยู่นะครับผม ก็ดีตรงที่ว่ามีภาษาอังกฤษด้วยนะ นี่ครับ ไอตัวกากาดราก้อนบอลยังมีเลยฮะ นี่แต่ตรงนี้มันตัวเล็กๆหน่อยครับ ไอแมวนี่ตัวเบลเลอร์เลยครับเผลอๆจะอวบกว่านารูโตะอีกนะ เนี่ยรวมอนิเมะของแท้นะครับผม มาเพียบเลย ใครชอบมีผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยก็น่าจะชอบนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาทางช่องนะลงคลิปอะไรท่านก็จะได้รู้เป็นคนแรกดูเป็นคนแรกเล่นเป็นคนแรกนะฮะ หรือว่าดูผมเล่นก่อนก็ได้ว่ามันน่าสนใจไหมแล้วค่อยโหลดก็ได้ บางคนมือถือเครื่องนึง รอมเยอะก็จริงนะแต่ว่าโหลดไว้เป็น20กว่าเกมเลย <laughs> ไม่ทิ้งสักเกมนะครับเสียดายทุกเกมเข้าไปทำ รับของทุกเกมอะไรเงี้ยเนาะ บางคนก็เข้าไปเอาเพชร ใช่ไหม ประมาณนั้น โอ้อันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรครับมีมังกรด้านหลังแล้วคุ้นๆนะครับผม คุ้นๆ <laughs> Sword Art Online เปล่าเนี่ย ผมชอบเรียกว่า Sword สะกดตามภาษาไทยนะมันอ่านว่า Sword เนี่ย Sword แต่คนจะเรียกนะครับผมเนาะประมาณนั้น บุยบุย ไป ฉากก็โอเคอยู่นะฮะ มุมมองก็เฉียงเฉียง bird's eye นะครับผมมองเห็นหมดทุกตัวนี่ไง เฮ้ยติดพิษครับผมดีว่ะ แจกตัวดีอยู่นะ SSR นะตัวม่วงนะน่าจะมีมากกว่า SSR นะ ออนไลน์ไป ถ้าเล่นเกมนี้ด้วยก็เกมหลักน่าจะเหลือไอดีเดียวอ่ะ <laughs> อีกไอดีนึงก็ดองเพชรเก็บเพชรอย่างเดียว โอ้ย ไอ้นี้มันเหมือนนารูโตะทั่วๆไปเลยนี่หว่าเนี่ย skill ใช่เลยเนี่ย skill ทั้งตัวผู้หญิงตัวผู้ชายนะครับ แฟนนารูโตะก็ใช่ จำลองมาเสมือนเลย เดี๋ยวดูว่ากล่อง item จะให้ตอนไหนเนี่ยท่าเนี้ย ไอตัวนี้ heal นะครับ <laughs> ไอแจกตัวมาดีว่ะ มี heal มีติดพิษมี damage มี แฟนนารูโตะด้วยวันพีซก็เป็นแท้งนะฮะ สวย ตอนนี้ก็หาตัวที่ดีกว่านี้แล้วก็ตัวซ้ำนะครับผมเอามาทำ damage โอ้โหไอตัวนี้แม่ง damage แรงกว่าเขาเลยฮะ กับนารูโตะ skip ข้ามได้ด้วยนะฮะนี่ไง นี่ครับ skip ข้ามได้แต่หัววันเลยดูดิ ไม่ต้องเติมเงินเลยครับผมเอ้ยดีว่ะ นี่ครับเร็วเลยนะ buff อยู่ข้างบนหัวนะครับผม นี่ buff เรานะ มีแสงมืดนะมีประมาณ5ธาตุง่ายๆคูณ2ได้สูงสุดคูณ2นะครับณตอนนี้ อย่างนี้ก็รีง่ายครับเนี่ยดูดีไม่สอนอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ มันจะสอนอะไรไหมนะครับผมใส่ไปโบ๊ะๆเลยนะยาวๆเลย อย่างนี้ก็รีง่ายเลยนะฮะ ไม่รู้เซิร์ฟอะไรก็เดี๋ยวไปนัดกันอีกทีนึง เฮ้ย ด่านไหนแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ออกมาเล่นด่านซ้ำเหรอ เวรกรรม ใช่ไหม <laughs> ผมเล่นด่านซ้ำนี่หว่าเมื่อกี้นี้ ไม่ได้ดูนะ นี่ของแท้มันต้องไม่ซ้ำ ซ้ำป่ะ อ๋อของแท้มันต้อง VP2 <laughs> เมื่อกี้ผมไปสคริปต์ข้ามด่านซ้ำเวรกรรมเนี่ย มัวจะอ่านแชทอยู่นะ ใครส่งอะไรมาไม่รู้นะมัวแต่อ่าน ก็ยังว่าแต่มันไม่ไปไหนสักทีวะ นะฮะอันนี้ก็ สอนคราฟนะครับผม อย่างนี้ก็ดีนะฮะแจก ให้ทำขอบตัวฮิวนะฮะ มีรางวัลออนไลน์มีทุกอย่างที่ไอดอลมีนะฮะ ดีตรงที่เป็นแนวนอนนี่ไง บีดก็มาครับวันพังแมนก็มานะครับ เฮ้ยมีหลายเรื่องอยู่นะ เวอร์ชันนี้ครบรสนะครับผม มีทั้งตัวผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มีทั้ง ตัวการ์ตูนน้อยๆนี่ด้วยนะฮะ น้องแมว เฮ้ยมีอันนั้นด้วยเมื่อกี้ เกมบีดนะฮะ โอ้ยอย่าบอกนะแจกตัวนี้ มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ เนี่ยตัวเนี้ยอุนคิโอล่านะฮะ เอาดี จบด่านหนึ่งนะไปด่านสองแจกอุนคิโอล่านะครับ แต่มันเป็น SR ม่วงๆนะไม่รู้สูงสุดมันจะมีมากกว่า SR ไหม แต่แจกอุนคิโอล่านี่ก็เทพ เทพเลยนะเรา นี่เราลงได้6ตัวด้วย ไปเยี่ยงอุ้ยเจาะดาบแถวหลังนะฮะ แจกอะไรไหมสัก10ใบ รับของไปนะครับผม อันนี้เป็นรางวัลออนไลน์ฟรีนะฮะ กล่อง FK ฟรี ไปที่ฮีโร่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยถอดนะไอตัวนี้ เอาไปใส่อุนคิวล่าหรือว่านารูโตะ อันนี้มันก็สอนอยู่ครับให้ใส่ของนะครับผม แต่ฉากมันแข็งๆหน่อยเนาะไปธรรมชาติแบบไม่มีขยับเลยอะต้นไม้ ให้ดูแต่สังเกตตัวละครอย่างเดียวนะ มีติดพิษมี damage มีแท้งนะ มี heal ยังไงก็ติดพิษก็ยังแรงอยู่นะเพราะมันใส่ ยังไม่ใส่อะไรเลยนะก็ยังแรงอยู่ พอๆกับอุนคิวล่านะแต่อุนคิวล่าก็ อันนี้เลย MVP นะฮะ เพชรก็ค่อนข้างเห็นตะกี้ก็แจกน้อยอยู่นะ10 เห็นแวบๆนะมันยังสอนอยู่นะ มีในซองจดหมายอยู่นะครับผม ไม่รู้แจกอะไรนะไปดู เปิดจริงแล้วนะครับผม อันนี้เคลียร์ reward 1-8แจกตัวละครนะฮะ โอ้โทโดนะครับผมน่าจะสูงสุดแค่ SR นะครับ ถ้าทองน่าจะเป็น SR บวกนะฮะ ก็ยังสอนอยู่นะครับผม นี่มันแจกของดีเลยนะโทโดแท้งนะครับดู <laughs> แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ได้ด้วย แต่นี้ก็หาตัวซ้ำนะครับผม นี่มาหน้าหลักแล้วครับอีเวนต์7 วันแจกโอ้ดาบพิฆาตด้วยนะอันนี้ใครไม่รู้ มีตัวคอของแต่ละสายด้วยนะครับผมคล้ายๆอนิเมะหญิงเลยนะฮะ แต่ระบบมันน่าจะคนละแบบนะคนละบท อันนี้มีแจกตั๋วนะครับผม ถ้ามีระบบฟาร์มเพชรฟรีนี่ก็จันทร์พุธเสาร์นี่ก็แจ่มเลยนามินะอันนี้ ตัวธรรมดา โอ้โหอันนี้ใครวะ ไม่รู้การ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย ไอ้ยะ นี่ชอบบีต้องอันนี้นะ เดี๋ยวค่อยเลือกนะว่าได้อะไรบ้างโอ้กิจกรรมเพียบเลยนะผมขออนุญาต ดูตรงนี้ก่อนนะ จดหมายแจกมา5ใบ ไปใส่โค้ดสักหน่อยนะผม อ้าวนี่เจอง่ายๆครับที่ใส่โค้ด ตอนนี้มีอยู่2โค้ดล่าสุดนะครับผม ใครมีโค้ดเพิ่มก็มาบอกกันได้นะ แต่ตอนนี้มีแค่นี้โอ้โห10ใบขาวธรรมดาแจกตัวนี้60แคปซูลอันนี้ทอง24ชั่วโมงเลย ใบกระชาทอง2ใบ ไม่พอหรอกครับต้องไปเก็บเพิ่มอีกนะ อันนี้โค้ดที่2นะครับผม โค้ดเดียวก็เหลือเฟือแล้ว ฮะ อ้าวทำไมอันนี้ใส่ไม่ได้อ่ะ เหมือนมันเขียนว่าใส่ได้แต่ว่ามันยังไงไม่รู้นะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่เซิร์ฟนะครับผม ดูไม่ออกเลย สวิตช์เซิร์ฟเวอร์ได้นะ นี่ปรับสุดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วนอกจาก ปิดเสียงไป ก็ดูเซิร์ฟตรง switch server group ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันใน stream นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หวังว่าจะสนุกกันทั้ง iOS และ Android สวัสดีครับผม